ทำโยคะในท่านอนเท้าชิด แขนชิดคว่ำมือลงนะครับ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา แล้วตะแคงไปด้านขวา นอนลงไป หงายนอนหงายนะครับทีนี้พอนอนลงไปก็นอนหงาย นะ พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย นะ ปล่อยลมหายใจเข้าออกตามสบาย ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ต่อไปครับเท้าชิดแขนชิดข้อมือ กระดกปลายเท้าเข้ามาหาลำตัวของเรา นะขยุ่มปลายเท้านะครับ เกร็งขา เกร็งสะโพก นะเกร็งท้องนะท้องแฟบลงเกร็งขาเกร็งสะโพกท้องแฟบกำมือ นะครับ ท้องแฟบกำมือดันหน้าอกขึ้นไปทำใบหน้าให้ยู่ ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เกร็งทุกส่วนพร้อมกัน นะครับตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด พอประมาณผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ต่อไปครับเท้าชิดแขนชิดคว่ำมือ ยกขาซ้ายขึ้น เอามือซ้ายไปจับที่ เท้าซ้ายมือขวายันไว้ที่เข่า มือขวายันที่เข่า มือซ้ายไปจับไว้ที่เท้าซ้าย ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุดนะ ท่านใดที่ไม่ถึงก็สามารถงอเข่าเอาก็ได้นะครับ หรือสามารถที่จะกอดขาเข้าไปก็ได้นะเอามือมากอดขาด้านหลังดึงเข้าไปก็ได้นะครับ ทำเท่าที่ทำได้ท่านใด ทำได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด พอประมาณผ่อนนะเหยียดขาออกไป นะทำสลับข้างนะครับ ดึงยกขาขวาขึ้นมามือขวา จับขาขวาจับเท้าขวาเอาไว้นะครับจับเท้าเอาไว้มือซ้ายยันที่ต้นเข่า มือขวาจับเท้ามือซ้ายยันที่ต้นเข่าตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ท่านใดไม่ถนัดก็งอเข่าเอาก็ได้นะครับหรือใช้มือกอดขา ด้านหลังเข้ามาก็ได้ ทำแบบไหนก็ได้ที่เรารู้สึก สบายและมีพลังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ค้างไว้นานที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด พอประมาณผ่อน นะ พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย เอาต่อไป เท้าชิดแขนชิดข้อมือ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมา กดเข่าซ้ายไปด้านใน นะครับกดเข่าซ้ายไปด้านในหันฝ่าเท้าออกไปด้านนอก นะครับกดฝ่าเท้าไปด้านใน หันฝ่าเท้า กดเข่าไปด้านในนะครับกดเข่าซ้ายไปด้านใน หันฝ่าเท้าออกไปด้านนอก นะครับ แล้วก็เอาขาขวามาขี่ เข่าซ้ายเอาไว้นะ ขาขวามาขี่เข่าซ้ายเอาไว้ หน้ามองไปด้านซ้าย นะหงายมือขึ้นนะหน้ามองไปด้านซ้าย หงายมือขึ้น นะ ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่เรารู้สึกสบาย และมีพลังที่สุด ท่านี้ช่วยให้นอนหลับได้ดีนะครับ พอประมาณ นะเหยียดขาออกไปทำสลับข้าง นะตั้งเข่าขวาขึ้นมานะกดเข่าขวามาด้านใน นะหันฝ่าเท้าออกไปด้านนอก นะครับกดเข่า ขวามาด้านในหันฝ่าเท้าขวาออกไปด้านนอก ยกขาซ้ายมาขี่เข่าขวาเอาไว้นะหน้ามองไปด้านขวา ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด หงายมือขึ้นตามสบาย นะครับตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด นานเท่าที่เรารู้สึกสบาย และมีพลังที่สุดนะครับแล้วก็ผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดคว่ำมือ นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะกางแขนออกไปหงายมือขึ้นแล้วก็คว่ำมือลง กดเข่าซ้ายไปด้านขวา หน้ามองไปด้านซ้ายนะ กดเข่าซ้ายไปด้านขวาหน้ามองไปด้านซ้าย ให้ตึงที่แขนตึงที่สะโพก เท่าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ถ้าไม่สบายไปกว่านั้นแล้วก็ผ่อน นะสลับข้าง นะเหยียดขาออกไปตั้งเข่าขวาขึ้นมา คว่ำมือลงหน้ามองไปด้านซ้ายกดเข่าซ้ายไปด้านขวา หน้ามองไปด้านขวา นะกดเข่าซ้ายไปด้านซ้ายนะครับ หน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้ายนะ ที่ถูกต้องก็คือหน้ามองไปด้านขวา กดเข่าขวาไปด้านซ้าย นะคว่ำมือลง ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ผ่อน นะทำสลับข้างนะครับ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะเหยียบเหนือเข่าขวาทีนี้นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าขวา นะกางแขนออกไปคว่ำมือลง นะ กดเข่าซ้ายไปด้านขวาหน้ามองมาด้านซ้าย ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
ขอโอกาสนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอเชิญญาติพี่น้องทุกท่าน
ผ่อน ทำสลับข้าง ตั้งเข่าขวาขึ้นมานะเหยียบเหนือเข่าซ้าย
จากปฐมอโศกนะคะ
นะตั้งเข่าขวาขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าซ้ายคว่ำมือลง
ซอยจากปฐมอโศกขอให้นำรถของโรงขนมจีนไปส่งในเวลานี้ด้วยค่ะ
หน้ามองไปด้านขวากดเข่าขวาไปด้านซ้าย ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบาย
ซอยจากปฐมอโศกขอให้นำรถจาก
และมีพลังที่สุด
โรงขนมจีนไปส่งในเวลานี้ด้วยนะคะ
ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด
เป็นข่าวถึงนักเรียนสัมมาสิกขาทุกคน รวมตัวกันที่เงินศูนย์ชั้นล่างเวลานี้ค่ะ นักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกทุกคน
อ้าวผ่อน
มาที่เงินศูนย์ชั้นล่างเวลานี้ค่ะ
อ้าวท่าต่อไปนะครับ ตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะแยกเข่าประมาณครึ่งถึง1 ฟุตแยกเท้าแยกเข่าประมาณครึ่งถึง1 ฟุต นะครับ แยกเท้าแยกเข่าไปประมาณครึ่งถึง1 ฟุต หงายมือขึ้น ทั้งสองข้างตั้งแขนออกไปหงายมือขึ้นทั้งสองข้างข้อมือลง นะโน้มเข่าทั้งสองข้างไปด้านซ้ายหน้ามองไปด้านขวา ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เอาผ่อนทำสลับข้าง โน้มเข่าทั้งสองข้างไปด้านขวา หน้ามองไปด้านซ้าย ตึงเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด ค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เอาผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้นทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดข้อมือ นะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าขวา นะมือจับไว้ที่เท้ามือขวาจับที่เท้าซ้ายหงายมือขึ้นหน้ามองไปด้านซ้าย เตรียมตัวกดเข่าซ้ายมาด้านขวา นะจำนวนครั้งนะเท่าที่รู้สึกสบายนะครับเริ่ม โยกไปเรื่อยๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอประมาณจะทำมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับจำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย ต่อไปตั้งเข่าขวาขึ้นมาเหยียบเหนือเข่าซ้าย มือซ้ายไปจับเข่าขวาหน้ามองไปด้านขวา เตรียมตัวโยกเข่าขวามาด้านซ้ายนะครับจำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย นะท่าเหล่านี้ก็จะช่วยในการแก้ปวดหลังปวดเอวได้ดีมากนะครับเอาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวผ่อน นะ จริงๆจะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าที่รู้สึกสบายและมีพลังที่สุด นะถ้าไม่สบายไปกว่านั้นแล้วเราก็หยุด นะ เอาพักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้นทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ต่อไปเท้าชิดแขนชิดข้อมือ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเอามือทั้งสองข้างไปกอดเข่าซ้ายนะตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาเอามือสองข้างไปกอดที่เข่าซ้ายดึงเข้ามาหาลำตัว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด แล้วก็ ต่อไปก็คางชิดหน้าอกยกศีรษะขึ้นไป ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด นะค้างไว้นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุดนะครับผ่อน ทำสลับข้างตั้งเข่าขวาขึ้นมา เอามือสองข้างไปกอดเอาไว้ดึงเข้ามาหาลำตัว นะตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด จากนั้นเราก็จะนะเอาคางชิดหน้าอกยกศีรษะขึ้น ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด นานเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด อ้าวผ่อน พักในท่าศพอาสนะ แขนขาแยกประมาณฟุตหนึ่ง หงายมือขึ้น ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย นะต่อไปก็จะเป็นท่า นอนคว่ำนะครับ เท้าชิดแขนชิดคว่ำมือ ยกแขนขวา แนบหูขวาไปพลิกคว่ำไปด้านขวาแล้วก็นอนคว่ำนะครับ นอนคว่ำลงไป เอามือประสานกัน แล้วเอาคางไปพักไว้ ผ่อนคลายให้สบาย นะจากนั้น งอเท้าเข้ามาหาสะโพกนะครับ งอเท้าเข้ามาหาสะโพกของเรา นะเอามือไปจับไว้ที่ข้อเท้า มือขวาจับข้อเท้าขวามือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย นะเตรียมตัว เชิดหน้านะครับเป็นท่าธนูนะครับเชิดหน้าขึ้นไปดึงขาเข้ามาหาลำตัวของเรา เชิดหน้าแอนตัว นะดึงขาเข้ามาหา สะโพกหาลำตัวของเรา ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ท่านี้จะเป็นท่าดัดคืนจากการก้มหน้าก้มตัวทำงาน อ้าวผ่อน วางแก้มลงไปข้างใดข้างหนึ่ง ผ่อนคลายให้สบาย ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย เตรียมตัวทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง งอเท้าเข้ามาหาสะโพกเอามือจับไว้ที่ข้อเท้า นะ หายใจเข้าเชิดหน้าแอนตัว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ดึงขาเข้ามาหา สะโพกของเรานะครับ เท่าที่สบายและมีพลังที่สุด เชิดหน้าแอนตัวขึ้นไป ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุดอพอ หน้ามองไปตรงกันข้ามกับครั้งที่แล้ว ทำความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย ต่อไปเป็นท่างูประยุกต์นะครับ เอามือมาวางไว้บริเวณหน้าอกนะ ยกตัวเองขึ้นไปนะดันเอาแขนดันตัวเองขึ้นไปเชิดหน้าแอนตัว หนาขาเหยียดไปเท่าที่เรารู้สึกสบาย ปลายเท้าเหยียดไปด้านหลังได้นะครับปลายเท้าเหยียดไปด้านหลังเราเชิดหน้าแอนตัว ดันแขนตัวเองขึ้นไปนะครับเชิดหน้าแอนตัว ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด ต่อไปก็ทำเหมือนท่ากราบนะครับ ทำเหมือนท่ากราบ ก็คือ เราก็ เอาหน้าผากแตะพื้นแขน ยื่นไปด้านหน้าหน้าผากแตะพื้นนะ มือแขนเรายื่นไปด้านหน้า นั่งทับบนส้นเท้าตัวเอง ปลายเท้ายื่นไปด้านหลัง แล้วค่อยๆนะครับเราก็ทำความรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ค่อยๆเลื่อนมือมาที่ข้าง เข่าของเรานะครับแล้วก็ตั้ง นั่งบนส้นเท้า นั่งบนส้นเท้า นะ พอรู้สึกสบายดีแล้วเราก็นั่งบนเข่านะครับ นั่งบนเข่าแล้วขาข้างใดข้างหนึ่ง ยื่นไปด้านหน้าเตรียมตัวลุก แบบโยคะนะครับแล้วก็ลุกขึ้นไป